คุณผู้ชมฮะคืบหน้าล่าสุดของ คดีป้าบัวผันนะฮะที่ถูกไอ้แก๊งวัยรุ่น5คนลูกตำรวจเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตนะฮะอย่างน่าเวทนาเลยทีเดียววันนี้อะในมุมของตำรวจเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะแต่คุณผู้ชมฮะล่าสุดเอางานศพป้าบัวผันก่อนนะฮะวันนี้ในงานศพป้าบัวผันเดี๋ยวจะเผาแล้วนะครับแม่ของเชน จำเชนได้ใช่ไหมครับเชนลูกตำรวจเนี่ย หัวหน้าแก๊ง ลูกตำรวจนะฮะวันนี้แม่มาที่งานครับมากราบขอโทษจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองแล้วมอบซองเงินทำบุญไปนะครับเห็นบอกว่าประมาณ 10,000 บาทนอกจากนี้ยังมีแม่ของเด็กชายกัสอีกคนหนึ่งนะครับไม่ได้มาเองแต่ฝากเงินมาทำบุญเพิ่มอีกซอง 5,000
มันไม่ถูกใครมันไม่รู้นะครับ ครับครับครับ มันถูก ครับ โอ้มันทารุณดูแล้วผมสะอื้นตั้งแต่วันนั้นเลย ใช่
มันเจ็บปวดแทนนะมันไม่ได้แบบจากไปจากไปอะ
มันที่ทรมานมันเจ็บปวดมันตกจากรถเครื่องยังมาหอบไปอีก ผมแทบ จะขาดแค้นครับแค้นครับ
ค่ะ จ้ะ
ครับ
หนูคงช่วยได้จ้ะ เดี๋ยวจะให้คุณพ่อเจ้าเชนมาในตอนฌาปนกิจ
คุณผู้ชมครับวันนี้จะเป็นวันเผาของป้าบัวผันนะครับเห็นมีรายงานมาบอกว่าพ่อของเชนเนี่ยที่เป็นตำรวจสืบที่โดนย้ายนะฮะเดี๋ยวจะมาร่วมงานศพด้วยแต่อีกเรื่องหนึ่งคือผลชันสูตรพลิกศพของป้าบัวผันออกมาแล้วนะครับ สภาพภายนอกเนี่ยมีแผลฉีกขนาดยาวประมาณ15 เซนบริเวณหน้าผากซ้ายยาวมาจนถึงกลางหน้าผากลึกถึงกะโหลกศีรษะไม่รู้โดนอะไรนะครับ บาดแผลฉีกขาดขนาดประมาณ5 เซนติเมตรบริเวณขมับซ้ายถึงกะโหลกศีรษะกับกะโหลกศีรษะแตกบิ่นบริเวณใต้ รอยบาดแผล โอ้โหคุณผู้ชมฮะ สภาพศพภายในบริเวณศีรษะเนี่ยคุณผู้ชมฮะนอกจากแตกบิ่นแล้วเนี่ยมันยังมีอาการเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นนอกซี่ขวาเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นในทั่วไป กระดูกซี่โครงซี่ที่ 3-7 หักเป็นหลายท่อนช่องท้อง ไม่พบเลือดออกนะฮะยังถือว่าดีไปแต่สาเหตุการตายโดยตรงคือเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองร่วมกับภาวะอื่นๆอีกโอ้โหคุณผู้ชมฮะดูสภาพของป้าบัวผันนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ช่วงที่แล้วเนี่ยเราเปิดผลชันสูตรป้าบัวผันให้คุณผู้ชมได้รับทราบแล้วนะครับก็ร่างกายค่อนข้างจะยับเยินเลยทีเดียวก็เป็นฝีมือจาก ไอ้แก๊งลูกตำรวจเนี่ยนะฮะวันนี้อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมครับทางด้านคดีความผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2เนี่ยวันนี้ท่านเดินทางมาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะครับมีการเปิดแถลงข่าวโดยเบื้องต้นเนี่ยท่านบอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับให้เสร็จสิ้นแล้วเสร็จภายใน3วันก็คือเรื่องที่ว่ามีชุดสืบเนี่ยบังคับให้ลุงเปียกรับสารภาพเขาบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้มีนายตำรวจ2นายที่จะถูกดำเนินคดีนะครับประกอบด้วยท่านแรกครับก็คือนายดาบ ขาเทียมนะผบ.หมู่สืบสวนสอบสวนสภ.อรัญญประเทศนะฮะจะถูกดำเนินคดีมาตรา 157 แล้วก็อีกรายคือท่านรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสภ.อรัญญประเทศนะครับพันตำรวจโทพิชิตที่มีเสียงคลิปหลุดออกมานะฮะจะเข้าข่ายโดนเอาผิดวินัยทางตำรวจนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทั้งสองท่านมีการปฏิเสธเรื่องการใช้ถุงดำคลุมลุงเปียกนะฮะ แต่ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมไปอีกท่านผู้บัญชาการภาค2ท่านว่ามาแบบนี้นะฮะนอกจากนี้คุณผู้ชมครับความคืบหน้าในคดีนี้เนี่ยตัวของพลตำรวจโทสมประสงค์ผู้บัญชาการภาค2เนี่ยท่านยังบอกว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วตำรวจแล้วก็ สหวิชาชีพเนี่ยมีการเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการในการพิจารณาเอาผิดผู้ปกครองของเยาวชนในแก๊งลูกตำรวจทั้ง5รายด้วยนะครับมีการลงพื้นที่ตรวจสอบกันไปแล้วเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ทางชุดสืบในพื้นที่เองก็พยายามจะกวาดล้างปิดเมืองติดตามตัวไอ้แก๊งเนี้ยนะฮะแก๊งตังไม่ออกที่เขาตั้งเองนะฮะเพื่อทำการรวบรวมข้อมูลติดตามตัวมาดำเนินการเอาผิดเพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคุณการจอมพลังก็มีการ ไปตามเคสต่างๆที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยตามเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่อ่ะหนึ่งในวีรกรรมเนี่ยคุณผู้ชมดูนะฮะอ่ะจะกวาดล้างนะครับคุณผู้ชมฮะส่วนตอนนี้ล่าสุดมีรายงานมาบอกว่ามีการฌาปนกิจร่างของคุณป้าบัวผัน เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ที่วัดป่าหนองน้ำใสนะครับในอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับคุณผู้ชมฮะ